อ่ะนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพิสูจน์นะครับทฤษฎีบทนะครับก็คือการเป็นเอ่อ infimum เนาะก็คือเขาบอกว่าให้เซตว่างครับไม่เท่ากับเซต A นะครับโดยที่เซต A เป็นสับเซตเป็นจำนวนจริง โดยนะครับบีตาเป็นขอบเขตล่างของเซต A จะได้ว่าบีตาจะมีค่าเท่ากับ infimum ของ A ก็ต่อเมื่อสำหรับทุก epsilon ที่มากกว่า ศูนย์ จะมี epsilon ครับซึ่งเป็นสมาชิกในเซต A ที่ทำให้ได้ว่า epsilon ต้องน้อยกว่าบีตาบวก epsilon นะครับ ก็วิธีการพิสูจน์นะครับ ก็จะต้องพิสูจน์ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับใช่ไหมครับ อ่ะก็เริ่มต้นด้วยให้ A ไม่เป็นเซตว่างก่อน แล้วเป็นสับเซตของจำนวนจริง โดยบีตาถูกบังคับว่าต้องเป็นขอบเขตล่างนะครับ ของเซต A นะครับ พิสูจน์ในขาไปครับ ก็จะสมมุติให้บีตานะครับมีค่าเท่ากับ infimum ของเซต A นะครับนะครับอ่ะโดยที่ epsilon นั้นต้องมากกว่าศูนย์นะครับ ทีนี้ครับเราต้องการจะแสดงว่า ต้องการที่จะแสดงว่ามีอะไรครับมี a epsilon ซึ่งเป็นสมาชิกนะครับในเซต A ที่ทำให้ a epsilon น้อยกว่าบีตาบวก epsilon นะครับอ่ะก็นะครับเราบอกว่าเนื่องจาก เนื่องจากบีตาของเรามีค่าเท่ากับ infimum ของ A นะครับ จะได้ว่าบีตาของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับ v นะครับทุกๆ v เลยนะครับที่เป็นสมาชิกในขอบเขตล่าง หมายความว่า v เป็นขอบเขตล่าง แล้วบีตาต้องมากกว่าหรือเท่ากับ v ก็คือบีตาโตกว่าทุกขอบเขตล่าง เพราะว่าบีตาเป็นขอบเขตล่างมากสุด ก็ต้องโตกว่าทุกสมาชิกที่เป็นขอบเขตล่างนะครับอ่ะทีนี้ครับเรากล่าวว่าอ่ะจะมีนะครับ a epsilon ครับ ซึ่งเราทราบว่าบีตาของเราต้องน้อยกว่าบีตาบวก epsilon ใช่ไหมครับอ่าทีนี้ครับ ถ้าสมมุติเราพิจารณาจากเส้นจำนวนเนี่ยนะครับ เราบอกว่าบีตาของเรานะครับเป็นขอบเขตล่างที่มากที่สุด แล้วให้บีตาบวก epsilon อยู่ตรงนี้ครับ คือเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับไม่ใช่ขอบเขตล่างแล้วใช่ไหมครับ นั่นก็หมายความว่าบีตาของเราบีตาบวก epsilon ของเราเนี่ยไม่เป็นขอบเขตล่างนะครับ เพราะว่าต้องต่ำกว่านี้นะครับถึงจะเป็นขอบเขตล่างได้ เพราะฉะนั้นครับจะเห็นว่าบีตาบวก epsilon ไม่ใช่ขอบเขตล่าง ของ เซต A กล่าวว่าครับผมนะครับอ่ะจะมี A epsilon ครับ ซึ่งทำให้ได้ว่า อ่ะบีตาจะน้อยกว่า A epsilon และ A epsilon จะน้อยกว่า บีตาบวก epsilon ก็คือครับจะมีสมาชิกที่เป็น ที่อยู่ในเซต A นะครับ ซึ่งเราเลือกมาก็คือเป็น A epsilon นะครับ จะอยู่ระหว่างกลางนะครับของ บีตาซึ่งเป็นขอบเขตล่างมากสุดกับบีตาบวก epsilon เสมอครับ จะมี epsilon ที่อยู่ระหว่างกลาง ก็เลยได้สมการนี้ออกมา ดังนั้นครับ ก็ทำให้เราได้แล้วครับว่า A epsilon น้อยกว่า บีตาบวก epsilon นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็คือใน อ่าขาไปนะครับ ต่อมาครับ ขากลับ เราก็สมมุตินะครับ อ่า สมมุติให้ ทุก epsilon นั้นมากกว่าศูนย์ โดยนะครับ มี A epsilon เป็นสมาชิกในเซต A ที่ทำให้ A epsilon นั้นน้อยกว่าบีตาบวก กับ epsilon อ่า ทีนี้นะครับ เราจะ ต้องการที่จะแสดงว่า ต้องการที่จะแสดงว่า บีตานั้นมีค่าเท่ากับ infimum ของ A ซึ่งการพิสูจน์เราจะต้องพิสูจน์ พิสูจน์ตามนิยามนะครับ คือการนิยามการเป็น infimum ก็คือต้องพิสูจน์สองข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง จะต้องพิสูจน์ว่าหรือแสดงว่าบีตาเป็นขอบเขตล่างนะครับ เป็นขอบเขตล่างของเซต A กล่าวคือ บีตาต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ A นะครับ ทุกๆ A เล็กที่เป็นสมาชิกใน A ใหญ่ นะครับ จะต้อง อ่าต่ำที่สุดเนาะ ต่อมาครับข้อสองถ้าเรากล่าวว่า ถ้า v ครับอ่าถ้า v เป็นขอบเขต ล่างของเซต A นะครับ แล้วเราจะได้ว่าบีตาตัวนี้ต้องโตกว่าทุกขอบเขตล่างเลยครับ ทุกขอบเขตล่าง ของเซต A นะครับ ก็คือ B เป็นขอบเขตล่างมากที่สุด จะต้องโตกว่าทุกสมาชิกที่เป็นขอบเขตล่าง อ่า ทีนี้ครับ การพิสูจน์นะข้อหนึ่งก็จะแสดงว่า บีตาเป็นขอบเขตล่าง ของเซต A ซึ่งเราอาจจะย้อนไปนะครับใน สมมติฐานที่บอกว่า บีตาเป็นขอบเขตล่างของเซต A เห็นไหมครับ ซึ่งก็ไม่ต้องแสดงอะไรให้มากมายนะครับ ก็อ้างเลยครับว่า จากสมมติฐาน จะได้ว่านะครับ บีตาเป็นขอบเขตล่าง ของเซต A นะครับ ก็คือถูกบังคับให้เป็นขอบเขตล่างเสร็จสรรพแล้วก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรก็อ้างจากสมมติฐานเลยนะครับ ต่อมาครับข้อที่สองต้องการที่จะแสดงว่านะครับ บีตาของเรามากกว่าหรือเท่ากับ v นะครับ ทุกๆ v ที่เป็นสมาชิกในขอบเขตล่างครับอ่ะทีนี้การพิสูจน์ครับเราจะจะแสดงนะครับโดยวิธีหาข้อขัดแย้งครับ จะแสดงโดยวิธีหาข้อขัดแย้งอ่ะก็สมมุติในทางตรงกันข้ามเนาะบีตาต้องเป็นไงครับน้อยกว่า v อ่ะบีตาต้องน้อยกว่า v นะครับ ก็ทำให้เราได้ว่าทำให้ได้ว่าศูนย์ต้องน้อยกว่า v ลบบีตานะครับอ่าทีนี้ครับเนื่องจากว่าเราสมมุติในทางตรงกันข้ามใช่ไหมครับจากจากเดิมทีนะครับที่เราบอกว่าอ่าโอเค v เป็นขอบเขตล่างแล้วตอนที่ตอนแรกที่เราสมมุติเราบอกว่าทุก epsilon ใช่ไหมครับทีนี้มันจะกลายเป็นจะมี epsilon ที่มากกว่าศูนย์ครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเลือกนะครับว่าอ่าเลือกเอ่อ a epsilon นะครับมีค่าเท่ากับ v ลบ b นะครับซึ่งทำให้ซึ่งทำให้ได้ว่า a epsilon นั้นน้อยกว่าน้อยกว่าอะไรครับน้อยกว่า b นะครับบวกกับ epsilon เนาะจากที่เราตั้งไว้ตรงนี้นะครับสมมติฐานนะครับตรงนี้กับตรงนี้นะครับก็คือเราเราเลือกมานะครับเลือกมาอ่ะทีนี้ครับเมื่อเราเลือกเสร็จสรรพแล้วใช่ไหมครับก็แทนอ่ะขออภัยนะครับไม่ใช่ a epsilon นะตรงนี้ต้องเป็น epsilon เฉยๆนะครับอ่ะต้องเป็น epsilon เฉยๆครับก็แทน epsilon ครับมีค่าเท่ากับ v ลบ beta นะครับใน a epsilon น้อยกว่า beta บวกกับ epsilon อ่ะก็จะได้ a epsilon น้อยกว่า beta บวกด้วยอะไรครับ v ลบ beta ก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ beta อะไรครับลบกับ beta เนาะก็จะเหลือแค่ v ก็จะเห็นว่า a epsilon นั้นน้อยกว่า v ซึ่งอะไรครับถ้าน้อยกว่า v ก็จะเห็นว่า a epsilon นั้นเป็นขอบเขตล่างอ่าเป็นขอบเขตล่างของเซต A นะครับแล้วมันเกิดข้อขัดแย้งใช่ไหมครับ เกิดข้อขัดแย้งที่ว่า v ของเราเนี่ยเป็นขอบเขตล่างของ A นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็คือเดิมทีนะครับ เราสมมติฐานให้ว่า v นั้นเป็นขอบเขตล่างของ A แต่ปรากฏว่ามันดันมี a epsilon ครับนะ มี epsilon ครับผมที่น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าอ่า v ซึ่งมันน้อยกว่าขอบเขตล่างอีก มันก็ต้องเกิดข้อขัดแย้งใช่ไหมครับ เพราะว่า a epsilon นี้เป็นสมาชิกใน A มันก็ต้องมาจาก A กล่าวว่า v นะครับเป็นขอบเขตล่างแล้วจะมี A เนี่ยที่มาต่ำกว่าไม่ได้นะครับ ถ้างั้น v ก็จะเป็นขอบเขตล่าง ก็เลยเกิดข้อขัดแย้งกับสมมติฐานที่ตั้งว่า v เป็นขอบเขตล่างของเซต A อ่ะเพราะฉะนั้นครับ ดังนั้นก็เลยได้นะครับว่า B นั้นเป็นอะไรครับ infimum ของเซต A นะครับ เพราะฉะนั้นครับก็สรุปได้แล้วครับว่าทฤษฎีบทอ่าทฤษฎีบท หนึ่งจุดสามหนึ่งห้า นี้นะครับ ก็คือบีตานะครับ จะมีค่าเท่ากับ infimum ของ A ได้ ก็ต่อเมื่อสำหรับทุก epsilon มากกว่า ศูนย์ นะครับ ก็มี a epsilon ซึ่งเป็นสมาชิกในเซต A นะครับ ซึ่งทำให้ a epsilon นั้นน้อยกว่าบีตาบวก epsilon เองอ่ะก็จบการพิสูจน์นะครับ ก็เราจะเห็นว่าทฤษฎีบทตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวช่วยอย่างดีนะครับ ในการพิสูจน์หา infimum ของเซตต่างๆนะครับ ก็คือนะครับเราก็เริ่มต้นนะครับจากในขาไปนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับยังไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหมครับ ก็คือตามนิยามเลยนะครับ บอกว่าอะไรครับบีตาของเรามันมากกว่าหรือเท่ากับ v เมื่อ v เป็นขอบเขตล่างนะครับ ก็จะได้ว่ามี a นะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกในเซต A นี่แหละนะครับ เข้ามาแทรกนะครับอยู่ระหว่างกลางก็เลยได้เซตนี้ออกมา ก็สามารถที่จะสรุปได้นะครับ เป็นดังนี้ ส่วนข้อที่ สอง ก็ต้องย้อนดูนะครับว่าเราต้องการที่จะแสดงว่าบีตาเป็น infimum ของ A นะครับ เราก็ต้องพิสูจน์จากบทนิยามที่เขาให้มาก็คือจะมีอยู่ สอง ข้อก็คือ ถ้าบีตาจะเป็น infimum ก็ต้องเป็นขอบเขตล่างก่อน แล้วก็มาบอกว่าบีตานั้นโตกว่าทุกๆขอบเขตล่างนะครับ แล้วก็การพิสูจน์ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็คือถ้าไปตรงๆไม่ได้ก็ต้องหาข้อขัดแย้ง ซึ่งก็เกิดข้อขัดแย้งนะครับ ตามที่เราได้พิสูจน์ไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ